โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้เป็นวงแหวนนักรบอวกาศเพียง 60 คูปอง ลุ้นรับ skin ของริกเตอร์ บัตเตอร์ฟลาย ดาซี่ ซีเนียล ฟลอเรนติโน ไวเลส แล้วก็ซาต้าเนาะ ทั้งหมด 7 skin พิเศษกับกรอบ Warrior Pass Season 6 ด้วย มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์สุด rare Warrior Pass Season 6 และกล่องชิ้นส่วนตกแต่งของSpace Ronin Richter มาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์สุดคุ้ม <laughs> ขอโทษครับ แพ็คคัมภีร์สุดคุ้ม 50 ชิ้น โดย 50 ชิ้นเนี้ยจากราคาปกติ 300 คูปอง ลดเหลือ 150 คูปอง ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 19 มกราคมถึง 25 มกราคมนี้เท่านั้นนะ ใครที่สนใจ skin อวกาศของทั้ง 7 ตัวนี้ก็ไปดูกันได้นะ ก็เดี๋ยวนี้มารีวิว กิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาในหน้าร้านค้าเนาะ มาตรงไอเทมราคาพิเศษกัน ก็จะเป็นอันนี้เลย แพ็คคัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้น จำกัด 1 ครั้งต่อ 1 ID โดยราคาปกติ 300 คูปอง ลดเหลือ 150 คูปองเนาะ ก็ได้ 50 คัมภีร์ไปเลย ไปสุ่มในกิจกรรม นักรบอวกาศนี้กันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้อกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ก็กดซื้อตรงนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งเลย ปึ๊บ ก็เป็นชุดสุดคุ้ม เปิดเพิ่มรับคัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้น จาก 300 คูปอง เหลือ 150 คูปองเนาะ เดี๋ยวลองกดซื้อแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม skin ละกันเนาะว่าจะได้ skin อะไรมา โอเคครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปที่หน้ากิจกรรมก่อนละกัน เอ้ย ที่จริงกิจกรรมมันอยู่ในตรงร้านค้า แล้วก็ไปตรงร้าน ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรง โอ้ กดผิด มันต้องเป็นวงแหวนอัญเชิญ นี่ วงแหวนอัญเชิญ วงแหวนนักรบอวกาศเพียง 60 คูปอง ลุ้นรับทั้ง 7 skin นี้เนาะ อย่างที่บอกไป เดี๋ยวไปดูพวกอัตราการออกก่อนแล้วกันเนาะว่าอัตราการออกออกง่ายหรือออกยาก แล้วก็พวกของรางวัลที่จะได้ในกิจกรรมนี้ว่านอกจาก skin นี้แล้วมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นของรางวัล เอากดผิดต้องกดไปที่ question mark นิ้วใหญ่ไปหน่อยกดมั่ว <laughs> โอเคครับ อักขระอัญเชิญ วงแหวนอวกาศ 19 มกราถึง 25 มกราคมนี้เนาะ 2565 โดยเล่น 1 ครั้งราคา 60 คูปอง มีกรอบรูปโปรไฟล์แล้วก็ skin ถาวร โอกาสออก 1.96% แล้วก็เหรียญ skin นักรบอวกาศที่ 31.15% ชิ้นส่วน skin อยู่ที่ 3.60% อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 63.29% ก็โอกาสการออก skin กับกรอบรูปโปรไฟล์ก็น้อยเนาะ ส่วนเหรียญ skin นักรบอวกาศที่จะออกมาแลก skin ในอนาคตก็ 31.15% ถือว่าเยอะไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าน้อยนะ เพราะว่ามันมีกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่มันโอกาสออกเหรียญสูงถึงแบบ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้มากแต่ก็ต้องลองดูอีกทีว่ามันจะออกง่ายออกยากเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนี้กันนะว่า มีของรางวัลอะไรบ้างที่ได้จากกิจกรรมนี้เนาะ โอเคครับ โดยของรางวัลที่จะได้เนาะก็กดเข้าไปตรงภาพนี้เลยก็ได้ มันก็จะขึ้นมา ของรางวัลหายากหายากจริง <laughs> อย่างอันนี้เป็นกรอบรูปโปรไฟล์ Valor Pass Season 6 เนาะมันก็สวยมันขยับได้ด้วยอะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น skin ของ Riktor skin ของซาต้า skin ของดาซี่ skin ของเวเลส skin ฟลอเรนติโน skin ซีเนียแล้วก็ skin บัตเตอร์ไฟทั้งหมด 7 skin เนาะแล้วก็เป็นชิ้นส่วนตกแต่งของ Space Ronin Riktor ทั้งหมด 3เป็นสีผมป่ะสีผม 3 สีมีเหลืองม่วงแล้วก็แดง แล้วก็เป็นเหรียญ skin นักรบอวกาศ 50 ชิ้น เหรียญนักรบอวกาศ 5 ชิ้น เหรียญนักรบอวกาศ 3 ชิ้น แล้วก็ เหรียญนักรบอวกาศ 2 ชิ้น แล้วก็เหรียญนักรบอวกาศอีก 1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูของรางวัลทั้งหมดอีกทีหนึ่งตรงขวาล่างตรงนี้เนาะ เดี๋ยวกดเข้าไปชึบ เดี๋ยวทำไมกดไม่ค่อยติดเลยเดี๋ยวนี้ โอเค เริ่มมาละ โอเคครับ ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับเนาะอย่างที่บอกไปก็มี skin ของ Riktor skin ของ Butterfly แล้วก็ชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วนตกแต่งของ Riktor Ronin Space เนาะเป็น3สีผมทั้ง 3 สี กรอบรูปโปรไฟล์ skin ฟลอเรนติโนซีเนียลดาซี่เวเลสซาต้า เหรียญ 1-50 ชิ้น rune 500 750 เอฟเฟกต์7วัน แล้วก็อีโมจิ7อีโมจิ1วันเนาะก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะ เดี๋ยวไปดู skin ต่างๆกันว่าหน้าตาไงเนาะ bye
This will not go unpunished.
My destiny is mine to decide.
Athanor, I have returned.
Failure doesn't scare me. Incompetence does.
A wonderful day for a duel among gentlemen.
This world will be purged.
There is no hiding from me.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็เข้ามาในหน้ากิจกรรมกันเนาะ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการสุ่มเนาะ เราจะลองสุ่มแค่ไม่กี่ครั้งอะเพื่อเป็นการทดสอบแล้วกันนะว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวลองมาสุ่มครั้งแรกกันก่อนละกันเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาสุ่มครั้งแรกกันเลย กดสุ่มครั้งที่1ตรงนี้นะ ชุบ เดี๋ยวดูซิว่าเหรียญหรือ skin จะออกกันก่อน <laughs> skin จะออกไหมนะ โอเค ที่1ได้1มา1เหรียญเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปครั้งต่อไปกันเลย ฮึบ เฮ้ย แต่โอกาสการออกเหรียญต้อง31เลยนะ การออกเหรียญก็น่าจะออกง่ายมั้ง <laughs> ดูครั้งที่ต่อไปดูซิจะออกเหรียญอีกเปล่า ไม่ต้องได้ skin แล้วหรือเปล่า <laughs> ได้ไหม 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 ฮะ ได้เหรียญนะ ออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนเราอีกครั้งหนึ่งสิ ถ้าออกเหรียญจะสุ่มต่อนะ มาดูก่อน ดื้อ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  ชุบ <laughs> ก็เหรียญเหมือนกันแต่เป็นเหรียญรูน <laughs> ลองมาแลกดูนะว่าจะได้อะไรไหม ก็ตอนนี้ก็แลกได้แค่หยิบชิ้นส่วนเนาะ เป็นสีผมของ skin ของลิกเตอร์ ซึ่งเราก็มี skin ลิกเตอร์ ก็ลองแลกดูไหม แต่จะเป็นไง จำไม่ได้แล้วว่ามีของหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองแลกไปก่อนแล้วกันว่าจะเป็นไง แต่ใครสนใจ skin ไหนก็ลองมาแลกกันได้นะ 11 เหรียญขั้นสูง ดูสิ โอ้ เรามีหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยตายละ โอ้โห ได้เพชรมา50เพชรโคตรไม่คุ้มเลยอะ <laughs> ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มกันได้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรีวิวที่สกันเอ้ยขอโทษครับที่ skin ที่เรามีให้ทุกคนดูกันเนาะอันพร้อมแล้วไปดูกันเลย
A wonderful day for a duel among gentlemen.
นะครับมาที่ skin แรกเลยมา skin ของฟลอเรนติโนเราบอกก่อนนะเราเล่นไม่ดีเลย skin เนี้ยพยายามไม่เล่นเล่นตัวนี้พยายามหลายรอบแล้วไม่ได้เรื่องเลยอะเล่นไปแจกตลอดเลยอะอย่าหาให้เราเล่นเลยนะ skin ฟลอเรนติโนเอ้ย ฮีโร่ฟลอเรนติโนเนี่ย เล่นไม่ได้เรื่องเลยอะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
แต่ถ้าโจมตีของ skin เนี้ยสวยนะก็ใครสนใจก็ลองไปลองเล่นดูนะ โอ้ใคร main อะ skin สวยอะใช้ได้ใช้ได้อันนี้โจมตีปกติเนาะ ก็ประมาณนี้ก็สวยนะสวยมาก ใช้ได้ใช้ได้เรามาดู skill เริ่ม skill หนึ่งปาดอกไป อึ๊บน่าเราพลาดตลอดเลย <laughs> ยากอ่ะเก็บให้ครบ3ดอกมันยากมากเลย คนที่เล่นเป็นโคตรเก่งอะเราเล่นไม่ได้ <laughs> พยายามแล้วหลายรอบแล้ว
Step first, thrust later.
เนี่ยดูนะปุ๊บเอ้าพลาด วืดบ่อยอ่ะ
Luck be
ถึง ไม่อยากเล่นฟอร์เรนเลยมันเล่นยากโคตรต้องฝึกอ่ะเห็นเขาบอกมีฝึกอยู่ต้องไปลองฝึกเล่นแต่เราคือลองฝึกแล้วไม่รอด เพราะตอนแรกอยากได้เพราะ skin มันสวยไงก็เลยแบบอยากออกมาเล่นแต่ก็คือเล่นไม่รอด <laughs> เล่นไปคืออายอับอายมากเนี่ยดู นี่ ถ้าเล่นเป็นโคตรเก่งอันนี้ skill 2เนาะ โอเค skill 2ยังโอเค ultimate นี่ก็ปาดอกมาเราก็ไม่รอด โอเคนี่ ultimate ปุ้งเนี่ยเราก็แบบกว่าจะไปถึงเรา แย่แย่แย่ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของฟลอเรนติโนเดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันนะ
There is no hiding from me.
โอเคครับมาที่ skin ถัดไปเนาะเป็น skin ของ Butterfly ที่จริงก็ skin นี้เราจำไม่ได้เราได้มาตอนไหนเนาะ
My anger
แต่ก็ใช้ได้ละมั้งเดี๋ยวไปดูถ้าเอฟเฟกต์มันมี
is my greatest strength.
effect skill ด้วยถ้าใครอยากดูไปดูกันเลย นี่โจมตีปกติเป็นดาบเลเซอร์ saber สุดๆไปเลย โอเคเตรียมไปตัวที่ <laughs> ทุ่มเตรียมไปโจมตีเทนโอ้โหลิ้นพันนี่ครับ ปึ๊บนี่โจมตีปกติเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยวเป็น skill ต่างๆเริ่มที่ skill นี้ อันนี้ skill 1เนาะก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ โอเคครับแล้วต่อไปเป็น skill 2เป็นปาดาบออกไปชุบ โอเคครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปเป็น Ultimate Skill เปลี่ยง ใช้ได้แหละ Butterfly skin นี้ก็สวยอยู่นะ ก็ใครสนใจ skin นี้ Butterfly ก็ ลองไปสุ่มดูเผื่อได้ skin เนาะจริงก็ใช้แรกก็ใช้ไม่สูงมากปะจำไม่ได้ละ แต่สูงสุดในกิจกรรมนี้มันใช้ 11 อ่ะเนาะก็ใครสนใจ skin ไหนก็ ลองไปกันได้นะเราว่ามันก็น่าสนใจอยู่แหละ <laughs> โอเคครับก็สำหรับ Butterfly skin ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงกับกิจกรรมนี้คอมเมนต์บอกกันได้หรือ skin ไหนที่ทุกคนคิดว่าโอเคก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเราว่ามันก็โอเคอยู่นะก็ใช้กันไปกี่โค้งก็คอมเมนต์บอกกันได้ก็ฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ID ใครสนใจก็ลองไป สนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของทั้งสองเพจไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย